สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Sahudsanai MJ สวัสดีวัยรุ่นบราซิล วัยรุ่นอเมริกา วัยรุ่นญี่ปุ่น แล้วก็วัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ แต่ว่าแค่จะมาเล่าถึงคลิปเก่านะครับว่า คลิปที่ผมทำลงไปมันเป็นคลิปเกี่ยวกับเล่นรูบิกนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัย หน้าผมก็จะเป็นรูบิกนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าคลิปรูบิกของผมที่ผม เล่นไปนั้น ผมก็ เล่นจริง ๆนะครับ แล้วก็ยอดดูก็มีกับ 300 กว่าเกือบ400 แล้วมั้งครับ ตอนเช้านี้ดูก็ประมาณเท่าไหร่350 60 70 แล้วนะครับ ขอให้คลิปนี้มันเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยอดวิว สำหรับ วันนี้ก็ จะมาลองเล่นรูบิกโชว์อีกสักรอบนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ มากมายนะครับ ก็แค่จะมาลองเชิงนะครับ ถ้าพูดถึงว่าผมเล่นรูบิกตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เล่นตั้งแต่ตอนสมัยป.4 ป.5 นะครับ ตอนนั้นก็ ให้เพื่อนสอนเล่นนะครับ โดยที่เราจะ จดกระดาษ แล้วก็ ให้เราไปจำดูนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนเคยเล่นก็น่าจะเป็นแบบขั้นตอนแรกเลยก็จะเป็นขาวล้อมเหลืองครับ เป็นแบบตัวบวก แต่ผมขอไม่สอนทุกคนแล้วกันนะครับ
Okay.
ก็ให้ทุกคนไปศึกษาวิธีการเล่นเองเอาดีกว่า จะได้เล่นเป็น เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ สลับสีรูบิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นโชว์ทุกคนสักประมาณ 2-3 ตานะครับ ก็แบบไม่จับเวลานะครับ ค่อยๆไปแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาแบบช้าๆไปแล้วกันนะครับ จะได้มองกันทัน ทุกขั้นตอนมันจะมีสเต็ปของมันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ได้1แถวนะครับ แล้วก็ไป2แถว มันจะค่อยๆไป ตอนนี้ จะเห็นได้ว่าสีมันเริ่มนี่แล้วนะครับ1แถวมันเริ่มได้แล้ว สีขาวก็ได้แล้วนะ เหลือแต่ให้เราเก็บสีไปทีละนิด คือสมัยเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นเริ่มแรก คือมือของผมมันแข็งเหมือนกัน เหมือนกับเราเล่นกีตาร์ครั้งแรกนะครับ มือมันจะแข็งมาก แล้วก็ ครั้งแรกเนี่ยเวลาเราเล่นกีตาร์มันจะเจ็บนิ้ว เจ็บจนชา หลังๆมาถ้าเราเคยชินอะไรกับสิ่งพวกนี้แล้ว นิ้วเราก็จะชินไปกับมันเอง แบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ เกือบเต็มแล้ว โอเคครับ นี่ก็เต็ม อันนี้ก็เล่นแบบช้าๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบบจริง กับตัวเองสักรอบนะครับ แบบไม่ต้องจับเวลา ตอนนี้ผมก็จะมาเอาเล่นแบบจริงๆ แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาแบบจริงๆเลยนะ ขอไม่พูด ขอใช้สมาธิในการเล่นสักพักนะครับ ผมจะเล่นให้เสร็จ โดยที่ทุกคนอาจจะกระพริบตาไม่ถึง 20 ครั้งนะครับ
What the fuck?
เวอร์เกินไปหรือเปล่า โอเค จะเริ่มละ โอเคครับทุกคน เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้พัฒนาช่องของผมต่อไป ผมจะค่อยๆพัฒนาช่องของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ถามว่ามีเวลาให้กับ YouTube ในแต่ละวันไหมมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าไหนจะติดเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ผมยังเป็นวัยศึกษาเล่าเรียน แต่ถ้าเรียนจบถ้ายังไงแล้วจะหาเวลาว่างทำ YouTube นะครับ จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทุกคนจะติดตามผมให้มากที่สุดสำหรับวันนี้ก็ขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีวัยรุ่นบราซิลอเมริกาแอฟริกาใต้ทุกอย่างทุกใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ